วีเว่บางนากม 13 ถูกออกแบบมาให้แตกต่างจากโครงการทั่วไป ด้วยดีไซน์ที่คิดมาอย่างดีทุกจุด ตามแนวคิด ชีวิตที่ไม่ซ้ำใคร และเพราะเป็นโครงการจาก Land and House การเลือกใช้เฉพาะวัสดุคุณภาพสูง มีอายุการใช้งานยาวนานจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมีผลต่อการรักษาความเชื่อมั่นต่อแบรนด์ ด้วยแนวคิดที่ต้องการให้บ้านตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ทั้งแง่ฟังก์ชันและดีไซน์ จึงออกแบบบ้านให้เป็นสไตล์ Beyond Loft ที่แตกต่างจากสไตล์ Loft ทั่วไป ภายนอกเน้นให้บ้านมีความเรียบ เท่ ภายในดูโปร่งโล่ง และดึงธรรมชาติเข้ามาด้วยการออกแบบช่องเปิด ให้มีการรับแสงและลมธรรมชาติ เน้นช่องเปิดขนาดใหญ่ในส่วนข้างบ้านเพื่อเชื่อมต่อกับสวนส่วนตัว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเลือกใช้วัสดุ วัสดุที่โครงการเลือกใช้ ไม่เพียงตอบโจทย์ด้านดีไซน์และช่วยสะท้อนภาพลักษณ์ แต่ต้องมีคุณภาพสูงสุดทนทานสูง ง่ายในการดูแลรักษา ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการบำรุงรักษาในระยะยาว โดยเฉพาะวัสดุหลังคา ทางวีเว่จึงเลือกใช้ COLORBOND ซึ่งตอบโจทย์ดีไซน์แบบ Low Slope ได้ดีที่สุด โดยเลือกใช้สี Off-White เพื่อคุม Mood and Tone ให้ดูมีความเรียบ เท่ และสะอาดตา นอกจากนี้วีเว่ยังนำเสนอคอนเซ็ปต์ Serene Bedroom พื้นที่พักผ่อนที่เงียบสงบ เรื่องประสิทธิภาพในการควบคุมเสียงรบกวนของระบบหลังคา จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากเช่นกัน
จากโจทย์ที่เราได้รับจากทาง Land and House นะคะ คือวัสดุหลังคาที่คุณภาพดีทนทานที่สุดนะคะ เราจึงนำเสนอหลังคา COLORBOND ที่BlueScope ให้การรับประกันไม่ผุกร่อนสูงสุดนานถึง 35 ปีค่ะ COLORBOND ยังมีสีสันสวยคงทนยาวนานด้วยเทคโนโลยีการผลิตจากประเทศออสเตรเลีย ทนต่อแสง UV สูง BlueScope จึงเพิ่มการรับประกันสีไม่ซีดจางสูงสุด 12 ปีด้วยค่ะ และเราได้นำเสนอคู่กับระบบฉนวนที่ช่วยลดเสียงรบกวนได้อย่างดี มีผลการทดสอบประสิทธิภาพอย่างชัดเจนเพื่อช่วยตอบโจทย์ลูกค้าด้วยค่ะ COLORBOND ของเรายังมี Permatex Technology ช่วยสะท้อนความร้อนออกจากตัวบ้าน และ Clean Technology ที่ช่วยป้องกันคราบสะสมของฝุ่นเพื่อตอบโจทย์เรื่องการอยู่อาศัย และลดภาระการดูแลรักษาด้วยค่ะ
เพราะความเชื่อมั่นของลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญ การออกแบบที่ใส่ใจในรายละเอียดและมาตรฐานวัสดุที่คัดสรรมาแล้ว คุณภาพของหลังคา COLORBOND จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Land and House เชื่อมั่นเลือกใช้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ